บ้านพูลวิลล่าหลังนี้สร้างขึ้นใหม่บนที่ดิน 72 ตารางวา ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบพร้อมเข้าอยู่ มาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัว ภายในบ้านให้คุณผ่อนคลายในยามร้อน มีทั้งหมด 4 ห้องนอนด้วยกัน 5 ห้องน้ำ โลเคชั่นอยู่ในหมู่บ้านวังตาล อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ใกล้ทั้งห้าง สนามบิน โรงเรียน โรงพยาบาล และเรายังมีแถมเพิ่มเติม อาทิเช่น โซลาร์เซลล์ขนาด 3K เครื่องเติมอากาศที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อย และถ้าท่านใดอยากดูรีวิวแบบตัวเต็ม สามารถรับชมได้ที่ช่องทาง YouTube ช่อง MAYBOMESTATE หรือนัดชมบ้านหลังนี้ได้เลยที่เบอร์ 063 549 4932 ฝากกดติดตามและกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ